มาหาเลยมาเนี่ย ไม่มี ไม่มี แมวสามสีเลยนะ มานี่กำลัง เงี้ยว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  เอาเลยบี หืม ไม่มีกำไลคอ หืม อะไร อะไร ไหนดูหน้าดิ ไหนอย่าเพิ่งไป เพิ่งไป แมว เบ baby baby ว้าว โอ้เจ้าเจ้าเหรอ
Bonjour madame.
Bonjour. Et tu vas où?
C'est votre chat?
Non.
Ah, vous voulez faire une photo?
Oui, <laughs> il marchait ici, je sais pas qui, mais il a même pas collier. Baby. Hey, viens. Non. Viens là. Mm. Tu sautes. Tu sautes, tu vas où? อืม แมวสามสี แมวสามสี แกว่งหางด้วยนะ มาหากินนกหรือเปล่าลูก ไหนดูดิ เอาเขาไปแล้ว เอาไปแล้ว